นี่ก็สิขึ้นยาวๆไปล่ะพี่น้อง ขาตั้งโทรศัพท์ ให้ป้าเดือนผ่าน ป้าเดือนสิแกบผ้าห่ม ป้าเดือนไปสั่งเขาไว้แล้วล่ะ 10 ผืน ป้าเดือนบ่ทันเอามาไว้อยู่ เพราะว่าย้านนั่น มันบ่มีห้องหม่องสิไว้พี่น้องนี่ ตัดยามพุ่นหลังไปเอานำเขาเจ้า สั่งเพิ่นไว้แล้วล่ะ ที่แรกว่าสิทยอยไปเอามาเทื่อละอัน นั่นเลยบ่ไปเอา บ่มีหม่องไว้ การเชื่อมต่อบ่ดีหมุนเป็นบักข้างอีกแล้ว เดือนนี้ก็ใช้ค่าเน็ตแพงเด้ ว่ามันตกไป 2,000 พุ้นติป้าเดือน ค่าเน็ตป้าเดือนแพงเด้ 2,000 ถึงสามเคียง เดือนก่อนก็เสีย 2,000 กว่า เดือนนี้ก็เสีย 2,000 กว่าอีก ตกไปปีหนึ่งอะ ค่าเน็ตปาเข้าไปหลาย 20,000 กว่า ถ้าเล่นยูทูบมานี่ ค่าเน็ตปาเข้าไป 20,000 30,000 จะได้ แต่ละปีค่าเน็ต ยังบ่ทันได้คืนพอบาทอยู่ หัวแต่ได้คืนไป 2 เดือน 3 เดือน เดือนที่ 4 ยังบ่ทันได้อยู่นี่ เดือนที่ 4 ก็ยังบ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย อึบ ว่าสิได้เดือนที่ 4 ก็บ่ทันได้อยู่ ได้เดือนนี้ก็สิได้เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 ก็สิงวดหลังพุ่นล่ะ เพื่อสิได้ คลิปเฮาบ่ปังก็ได้จั่งซี้ล่ะ คันคลิปเฮาบ่ปังขึ้นไลฟ์สดเอาโลด อย่างคุณดาจั่งซี้ คันบ่ค่อยมีคนไปเบิ่งคลิป คันเฮาไลฟ์สดคนไปเบิ่งหลายก็เอาดีทางไลฟ์สดโลด แต่ว่าก็เฮ็ดคลิปนำ ของป้าเดือนคือกันล่ะ คลิปบ่ปังป้าเดือนก็จั่งไลฟ์สด ไลฟ์สดก็คนบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งหลาย ป้าเดือนก็ยังไลฟ์อยู่ เพราะว่าเหรียญมันก็ยังขยับขึ้นอยู่ เฮ็ดคลิปแหน่ ไลฟ์สดแหน่ เฮ็ดคลิปน้อยคลิปเล็กแหน่ค่ะ มันก็เหรียญก็ยังขยับขึ้นอยู่ ก็ไคอยู่ ดีกว่าเฮาบ่อันนั่นเลย คันเฮาเฮ็ดแต่คลิป เหรียญบ่ไปพี่น้อง เหรียญไปหน่อยมันบ่มีคนไปเบิ่ง จั่งคุณดาจั่งซี้ เวลาไลฟ์สดคนเข้าไปเบิ่งหลาย ได้อยู่แล้ว ของป้าเดือนขนาดไลฟ์คนบ่ใครเบิ่งหลายปานใดก็ยังเหรียญยังดีขึ้นคู่มื้อคู่มื้อเลยพี่น้อง อาศัยความมันอันนั้นเนาะ ความเฮ็ดหลายก็ว่าเอา ความดูก็ว่าเอา ซะมันแล้ว เอาว่าสิอันนี้ก่อน คนเข้าไปเบิ่งหลายๆ คอมเมนต์หลายๆ เวลาเฮาลงมา ลงนั่นมา มันก็ได้อยู่แล้วล่ะ ได้อยู่ ของป้าเดือนก็ยัง คนมาบ่หลายก็ยังได้อยู่ เหรียญยังขึ้นอยู่ มื้อละเซนสองเซนก็ยังดี เขาอัปเดตแต่ละเทื่อเหรียญก็พุ่งอยู่เด้อ เหรียญก็ได้เติบแหน่อยู่ มาทักทายให้กำลังใจค่ะ มาทักทายให้กำลังใจค่ะ